Somewhere by the Emerald Sea, where the moon and water meet.
Intenta colarla. Cristiano Ronaldo.
Somewhere close to harmony,
Beckham.
when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change.
Dentro de
Journeys we are meant to take.
cabeza. Y aquí llega el primer saque de esquina.
Something at the edge of space,
¡Salta para rematar!
calling us to fly away.
Muy buen balón, ¿eh? Puede que haya pillado desprevenido al Decide jugarla atrás.
Don't you be afraid, everything will change.
¡Beckham!
You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die.
¡Buen pase al hueco!
So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
¡Arriba y cabe! ¡Beckham! ¡Va a buscar portería!
We're rising, we're falling, we make it through.
¡Gol! ¡Un golazo! ¡En toda regla!
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
เอาละครับกับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2024 ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับเดวิดแบ็คแฮมครับร่างของตำนานเลอันมาดริดนะครับ ซึ่งเป็นร่างที่ทำให้ผมปวดหัวน่าดูเลย ถามว่าปวดหัวยังไงก็ไปดูในโค้ชชุมชนเอานะครับ ปวดหัวจริงนะ <laughs> ก็ร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่มัดผมนะครับกำลังหล่อๆเลยโหไว้ทรงไหนก็หล่อเนาะแบ็คแฮมนะ อ่ะแล้วก็มาย้อนประวัติกันสักหน่อยนะครับ ก็คือแบ็คแฮมเนี่ยเขาย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยเขามีปัญหากับปาเซอร์นะครับ เป็นเหตุการณ์สตั๊ดบินในตำนานนั่นเองครับ ก็คือคิ้วแตกเลยนะ ก็มีปัญหากันแล้วก็ย้ายมาเรอัลมาดริดนะครับ เรียกว่าเป็นดีลระดับโลกเลย เพราะว่าช่วงนั้นเดวิดแบ็คแฮมเนี่ยก็ดังมากๆเลยนะครับ คือคนที่ไม่ได้ดูบอลก็รู้จักแกนะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในโปรเจกต์กาลาติกอสนะครับ แต่ว่าอานิจาครับโปรเจกต์กาลาติกอสที่มีแต่ดาราทั้งหลายครับ ดันไม่มีตัวเล่นที่เล่นเกมรับจริงๆซะงั้นครับ ก็เลยไม่ได้แชมป์อะไรสักแชมป์เลยครับ จริงๆเนี่ยมันก็คือได้อยู่นะ แต่เป็นถ้วยเล็กอะผมก็จำไม่ได้แล้วมันถ้วยอะไรโคปาเดเลหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็สาเหตุหลักๆเนี่ยที่เรียกได้ว่าล้มเหลวเลยนะครับ ก็คือประธานเปเรสของพวกเราครับเหล่าเด็กราชันชุดขาวครับ โอ้โห ไปขายมาเกเลเล่ครับ งงชิบหายเลยครับ เรียกได้ว่ามาเกเลเล่ยุคนั้นคือกลางรับเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะ คือมิดฟิลด์กลางรับที่เก่งมากๆอ่ะไปขายเขาทิ้งเฉยเลยนะครับ โคตรงงเลย แล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าแบ็คแฮมที่มาเป็น epic เนี่ยเขาจะเป็นร่าง 2007 นะครับ เพราะว่า 2007 เนี่ยแกมีส่วนทำให้มาดริดเนี่ยได้แชมป์ลาลิก้าเหนือกว่าบาร์เซโลนานะครับ ก็อันนั้นแหละ จริงๆร่าง 2007 เนี่ยเคยมีมาแล้วนะครับ เป็นบอลชมพูเขาเรียกว่า iconic แล้วกันเนาะ พอมาคราวนี้เนี่ยก็เป็นร่าง 2003 นะครับ ไม่เป็นไร มาร่างไหนก็กดหาหมดแหละนะอ่ะเอาล่ะ เดี๋ยวกลับมาเข้าเกมกันดีกว่านะครับ ย้อนประวัติกันนาทีนะ booster ของแบ็คแฮมครับ ก็คือ passing นะครับ บวกส่งสั้น ส่งยาว ปั่นโค้ง แล้วก็ kick power นะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพแบบ auto เนี่ยไอการอัพ stat เนี่ยแบ็คแฮมเขาจะอยู่ที่ 100 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น epic ที่พลังน้อยนะครับ ก็อัพแบบผมมา ตอนแรกผมก็จะกด auto ก่อนนะ แล้วที่ผมจะลดเนี่ย ผมลดเรื่องการจ่ายบอลออกนะครับ คือส่งยาวของแบ็คแฮมเนี่ยมันตันอยู่ 99 อยู่แล้วนะ และทีนี้นะครับผมก็จะลดจ่ายบอลเนี่ยให้เหลือ 8 นะ ทีนี้เราจะเหลือ 6 point ครับ อาจจะไปเพิ่มจบสกอร์ก็ได้นะ ถ้าเพิ่มจบสกอร์เนี่ยปั่นโค้งของแบ็คแฮมจะอยู่ที่ 101 เลยนะครับ หรือว่าจะไปเพิ่มเลี้ยงบอลก็ได้ เลี้ยงบอลก็สามารถทำให้เลี้ยงบอลดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเล่นกองกลาง กองกลางเนี่ยมันต้องมีจังหวะที่ต้องเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อยู่แล้ว แต่ว่านะส่วนตัวของผมนะครับ ผมเชียร์ไปทางจบสกอร์นะ ถ้าปั่นโค้ง 101 เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าปั่นโค้งโคตรมันเลยครับ ผมปั่นโค้งกับแบ็คแฮมเนี่ยเข้าโคตรบ่อยเลยครับแล้วทีนี้ผมก็กด auto ไป ไม่ใช่กด auto กด confirm <laughs> พูดผิดนะครับ นี่ครับก็จะได้ 101 เลยนะครับ เล่นกองกลางได้กลางรับได้แล้วก็ปีก RMF ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยก็เล่นกองกลางร่างนี้กองกลางจะดีที่สุดแล้วนะครับ กลางรับก็ไม่น่า work ไม่ work คือเพราะว่าไอ้พลังป้องกันเนี่ยก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น แล้วก็ play style ของร่างนี้เนี่ยก็จะเป็น orchestrator นะครับ ก็คือกองกลางเชิงลึกอ่ะคอยปั้นบอลจากแดนลึกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คอยเติมมายิงไกลด้วยนิดนึง แล้วก็ถัดมาครับเดี๋ยวไปดู stat ทั้งหมดก่อนนะครับ ก็การหาช่องเนี่ยจะอยู่ที่ 79 นะ ควบคุมบอล 85 เลี้ยงบอล 82 ครอบครองบอล 83 นะครับ ถือว่าเลี้ยงบอลพอได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เลี้ยงดีมากเท่าไหร่นะครับ ส่งสั้นอยู่ที่ 96 แล้วก็ส่งยาวเนี่ย 101 เลย จริงๆมันต้องเป็น 95 เพราะว่าผมใช้อันเตต้าอยู่นะครับ มันบวกมา 1 นะ แล้วก็ต่อมาครับเป็นการจบสกอร์ครับ จบสกอร์อยู่ที่ 80 เลย โหม่งบอล 57 นะครับ ไม่ได้เด่นลูกกลางอากาศนะ แล้วก็เล่นลูกตั้งเตะเนี่ย 96 ปั่นโค้งอยู่ที่ 101 เลยครับและทีนี้ครับก็จะมาในส่วนของพลังป้องกันนะครับ การยืนเกมรับเนี่ยก็ 67 นะค่อนข้างน้อยนะครับ ผมถึงบอกไงไม่เหมาะกับกลางรับนะครับ แล้วก็เข้าปะทะเนี่ยอยู่ที่ 78 ดุดันอยู่ที่ 80 แล้วก็การมีส่วนร่วมในเกมรับ <laughs> เกมรับนะครับก็ 83 นะ ก็ต่อมาเป็นเรื่องของความเร็วนะครับ speed อยู่ที่ 78 speed ต้น 78 kick power 98 แล้วก็ jump เนี่ยจะอยู่ที่ 65 ความแข็งแกร่ง 63 นะครับ ความแข็งแกร่งกับ jump เนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะ แล้วก็ balance เนี่ยอยู่ที่ 80 แล้วก็ความเร็วเนี่ย 78 ผมถือว่าเร็วสำหรับกองกลางนะครับ เร็วมากๆแล้วนะสำหรับกองกลางนะครับ แล้วก็ kick power เนี่ย 98 เลยค่อนข้างรุนแรงครับ คือ 90 เนี่ยมันก็ยิงแรงมากๆแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของ stamina นะครับ stamina จะอยู่ที่ 92 เลย พอเล่นได้ทั้งเกมแน่นอนครับ แล้วก็การใช้เท้าเนี่ยแน่นอนว่าถนัดเท้าขวา แล้วก็เท้าซ้ายเนี่ยจะอยู่แค่ medium นะครับ แล้วก็แทบไม่ใช้เท้าซ้ายเลยนะ ส่วนฟอร์มการเล่นครับก็จะเป็น underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็การป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็น high ครับ แล้วก็มาในส่วนของ skill นะครับ skill เนี่ยก็จะมีปั่นโค้งดีนะครับ มี dribbling shot ยิงไกลดีเหมือนกัน แล้วก็ one touch pass turn pass จ่ายทะลุช่อง weighted pass จ่ายน้ำหนักดีนะครับยังไงแบ็คแฮมก็ต้องมี skill นี้อยู่แล้วครับ ก็คือ pinpoint crossing นะ แล้วก็มี low perfect pass นะครับ จ่ายวิถีต่ำแม่น แล้วก็ยิงจุดโทษ แล้วก็มี skill กัปตันนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของสกิลแรกนะครับที่ต้องเพิ่มอยู่แล้วนะก็คือ interception ครับยังไงก็ต้องมีครับเพราะว่ากองกลางเนี่ย CMF เนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยเกมรับสูงนะครับอย่างน้อยก็เพิ่มโอกาสแย่งบอลมาให้เกมมันเป็นของเราต่อนะครับ แล้วก็สกิลที่2นะครับก็จะเป็นสกิลพวกเล่นท่านะจะเป็น Marseille Turn ก็ได้หรือว่า double touch ก็ได้นะครับจริงๆอะไรก็ได้ที่ช่วยทำให้คุณเอาตัวรอดได้ในแดนกลางอ่ะก็คือแบ็คแฮมเนี่ยเขาจะไม่มีสกิลเล่นท่าเลยนะครับแล้วก็แดนกลางเนี่ยเป็นแดนที่ถูกบีบไว้อ่ะคืออย่างน้อยเนี่ยมีสกิลเอาตัวรอดหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็สกิลต่อมาเป็น outside curler ครับก็คือสกิลใช้ลูกไซก้อยนั่นเองครับที่ต้องมีสกิลนี้เนี่ยมันเนื่องจากว่าแบ็คแฮมเนี่ยเขาใช้เท้าขวาเป็นหลักนะครับแล้วก็สกิลต่อมาครับอันนี้สำคัญเลยก็คือ fighting spirit นะครับถ้าอยากเอาเป็นตัวจริงนะแต่ถ้าอยากเอามาลงสำรองเนี่ยก็ใส่ super sub เอานะครับส่วนสกิลที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับ เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมไม่อยากเปรียบเทียบแบ็คแฮมกับร่างนี้แล้วก็ร่างแมนยูนะครับเพราะว่าหน้าที่เนี่ยแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับร่างแมนยูเนี่ยเขาเป็น cross specialist นะก็คือปีกรอเปิดนะครับแล้วก็ในส่วนของมาดริดเนี่ยเขาเป็นกองกลาง all chase ก็คือตัวที่คอยปั้นเกมแดนลึกอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คือหน้าที่เนี่ยแตกต่างกันแน่นอนแต่ว่าเรื่องจ่ายบอลครับเรื่องจ่ายบอลเนี่ยมันเป็น signature ของแบ็คแฮมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนเนี่ยก็จ่ายดีโคตรๆทุกร่างครับคือมันจ่ายดีเข้าขั้นที่แบบว่าเข้าขั้นโกงเนาะแบ็คแฮมนะครับจังหวะนี้ก็คลึงไปครับเนี่ยแล้วก็กระชากไปเปิดโค้งๆเข้าหัวครับคือการเปิดของแบ็คแฮมเนี่ยมันโกงนะครับ เพราะว่าไอการส่งไกลของแบ็คแฮมเนี่ยก็สูงถึง101เลยนะมันสูงมากๆแล้วนะครับแล้วก็ไอค่าปั่นโค้งที่ผมอัพมาเนี่ย ก็ดีครับดีมากๆครับก็101เวลาเปิดไปเนี่ยคือโค้งแบบมันจะโค้งเข้าหัวเพื่อนไปเลยอะแล้วก็การเปิดมุมเนี่ยเปิดมุมดีอยู่แล้วครับทุกครั้งเวลาเปิดเนี่ยมันโอกาสเข้าหัวเพื่อนสูงมากนะครับจะได้หรือเปล่าหรือไม่ได้เนี่ยมันแล้วแต่ไอตัวโหม่งเลยนะแล้วก็ในส่วนของการใช้เท้าซ้ายเปิดเนี่ยจริงๆแบ็คแฮมก็เป็นตัวที่ใช้เท้าซ้ายดีนะแต่ดันเป็น medium ซะงั้นนะครับคือเวลาเรายิงเท้าซ้ายเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบ็คแฮมเขาจะใช้เท้าซ้ายแบบมันจะดู drop ลงแต่ว่ามันยังแม่นอยู่อะต้องถามว่าร่างนี้เนี่ยเขาจ่ายดีแค่ไหนครับขนาดอยู่เฉยๆก็ยังกลายเป็น assist ได้ครับเนี่ยครับเนี่ยเปิดมาเข้าหัวแบ็คแฮมแล้วเด้งโดนโด คือไอช็อตนี้มันฮาจริงผมเล่นแล้วผมขำกากเลยเว้ยคือแบบฮะมันได้เหรอวะคืออยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็มีลูก assist ครับดูครับจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งไปโดนหัวแบ็คแฮมแล้วก็เข้าทางโด แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับโชว์ความพลิ้วกันสักหน่อยครับได้บอลมาแล้วปุ๊บเลี้ยงอินตัวไปหลบยูฮอนครับ แล้วก็หลบต่อ ยิงติดบล็อกโอ้โหคือการเลี้ยงบอลเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่ายังเลี้ยงได้อยู่นะครับยังพอพิ้วอยู่แต่อาจจะไม่ได้พิ้วเยอะแต่ก็เลี้ยงแบบพอหลบได้อะแล้วก็ในส่วนของด้านการจบสกอร์นะครับถ้าอัพแบบผมมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลมากหรือน้อยนะแต่ว่ามันหวังพึ่งได้อยู่นะครับมีความคมอยู่เล็กน้อยครับคือไม่ถึงกับคมเยอะหรอกแต่ก็มันพูดยากหรอกเพราะว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันก็หลุดเข้าไปยิงในกรอบยากนะครับแล้วก็ยิงไกลเนี่ยเปี้ยงเข้าไปครับคือยิงไกลเนี่ย kick power สูงถึง 98 เลยนะมันก็ยิงดีอยู่แล้วครับ แต่ที่มันเท่กว่านั้นครับก็คือสิ่งที่แบ็คแฮมล่างเนี่ยสามารถทำได้แต่ว่าร่างของแมนยูเนี่ยทำยากนะครับก็คือปั่นโค้งแบบนี้โอ้โห คือร่างของแมนยูเนี่ยเขาเป็น cross specialist นะครับเขาจะยืนอยู่ตรงแค่กาบขวาแต่ว่าไอ้ร่างเนี่ยมันยืนอยู่ทั่วสนามไงเนี่ยแล้วจังหวะปั่นโค้งเนี่ยโอ้โห โคตรฟินปั่นโค้งฟินมากปั่นโค้งเนี่ยสูงถึง101เลยนะครับคือปั่นไปเถอะครับโอกาสเข้าเนี่ยโคตรสูงเลยไม่จำเป็นต้องมี skill ไอ้ปั่นโค้งขี้โกงของโชไทม์เนี่ยโอ้โหคุณดูมุมอ่ะเอาใหม่ปั่นโค้งใหม่เนี่ยปั๊บ ชนเสาเข้า <laughs> สุดยอด <laughs> คือปั่นโค้งโคตรขี้โกงเลยครับถ้ามีมุมแล้วมุมมันได้เนี่ยคือแบบโอ้โห ก็ข้อเสียเนี่ยก็คือความบางส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเขาค่อนข้างบางนะครับโดนเข้านิดนึงก็เซละเสียบอลง่ายนิดนึงนะครับก็คิดซะว่าแบ็คแฮมก็คือเดอะบอยต้องเล่นแบบชิ่ง one two เล่นจังหวะเดียวจ่ายไวๆอะไรเงี้ยนะครับอย่าเอาไปเลี้ยงเยอะเพราะว่าเขาตัวบาง เอาละครับแล้วก็การรีวิวแบ็คแฮมในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับคือเก่งไหมมันเก่งมากๆอยู่แล้วครับแต่พลังมันดูน้อยไปนิดนึงอ่ะขนาดร่างแมนยูเนี่ยยัง102เลยนะแต่ว่าร่างของมาดริดเนี่ยคืออัพแบบปกติ100เดียวเองนะครับต้องมีการ adapt นิดนึงต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงถึงจะกลายเป็น101อ่ะ แล้วก็ส่วนตัวของผมนะผมชอบร่างที่เป็นกองกลางมากกว่าร่างปีกนะครับเพราะว่าร่างปีกเนี่ยมันมีอยู่หน้าที่เดียวอ่ะก็คือวิ่งไปแล้วก็เปิดวิ่งไปแล้วก็เปิดอ่ะแต่ว่ากองกลางเนี่ยเราสามารถเปิดได้จากทุกมุมเลยนะครับสามารถจ่ายบอลได้จากทุกมุมเลยเพราะว่าแบ็คแฮมเนี่ยเขาเป็นตัวที่จ่ายบอลดีมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เท้าซ้ายเนี่ยการใช้เท้าซ้ายของแบ็คแฮมก็ไม่ได้แย่เลยนะแต่ว่าข้อเสียของแบ็คแฮมเนี่ยก็มีอยู่แค่เรื่องของความบางอ่ะที่ตัวเขาบางเกินไปแค่นั้นเองครับส่วนที่เหลือเนี่ยเก่งมากๆอยู่แล้วครับเอาละครับแล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกับแบ็คแฮมร่างนี้บ้างครับกดได้กันหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมว่าเก่งครับให้ผ่านเลยเข้าขั้น OP เลยแหละนะครับแล้วก็การคิดเห็นรีวิวครั้งนี้ก็ขอไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะสวัสดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากดซับให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันครับ